โอ้ วันนี้เจอเมียเจ้าถิ่นด้วย ท้องใหญ่เลย ลงมาไข่เลยวะ แต่ผัวไม่เจอมา2-3 วัน ท้องใหญ่เลย สรุปปีหนึ่งมันไข่กี่รอบวะเนี่ย ปีหนึ่งเจ้าท้องกี่รอบกันเอ่ย ท้องใหญ่มากเลยนะ แล้วผัวเจ้าไปไหนวันนี้ ฮะ ลงมาไข่แน่เลยครับ ลงมาวางไข่นี่ตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะเล็กกว่าตัวผู้ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับผม หน้าตาบองแบ้วเลยตัวเมีย สวยด้วย มาวางไข่จริงๆด้วยครับพี่น้อง โอ้โห ลงไปแล้วหนึ่งฟอง เมื่อวานนี้ลงมายังไม่ได้ไข่ครับ วันนี้ผมเดินมาเจอพอดี คอยดูกันยาวๆครับ ถ้าจะไข่ได้กี่ฟอง อันนี้เมียเจ้าถิ่นนะครับ เนี่ยครั้งที่3แล้วที่ผมเห็น ครั้งแรกก็ เมื่อ2หรือ3 เดือนที่แล้วนะครับ และครั้งที่2ก็ประมาณ เดือนกว่าๆนี่คือครั้งที่3ครับผม ปีหนึ่ง เขาวางไข่ได้ กี่รอบ ครับ เจ้าไดโนเสาร์น้อยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็นึกว่าเขาวางไข่ได้ ปีละครั้ง ได้3ฟองแล้ว SP ของ แค่นี้ก่อนครับ ไม่อยากรบกวนเขา เดี๋ยวเขาตกใจ ครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ตกหลุมแล้วครับ นี่คือธรรมชาติของเขาครับผม ไข่เสร็จ ก็กบหลุมตัวเอง ไว้อย่างเนียนๆเลยครับ แม่สาวน้อย ผัวเจ้าไปไหนเนาะ เจ้าถิ่นไม่เห็นมาดูเมียเลย เจ้าถิ่นก็ไม่เห็นหลายวันแล้วนะครับเนี่ย เขาจัดระเบียบ ไข่เขาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ กบหลุมทับครับผมโกยดินลงไป ธรรมชาติครับผม ของสัตว์ เราก็ทำอย่างทนุถนอม ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ หาดูยากครับทุกวันนี้